เรียนท่านคณะกรรมการประเมินที่เคารพทุกท่าน เอาใหม่ <coughs> เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นายสุชิตนึกสม ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติหน้าที่ณโรงเรียนบ้านแสนกลาง อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม ปฏิบัติหน้าที่ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากปัจจุบันนะครับจะเห็นได้ว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีบทบาทอย่างยิ่งนะครับในการจัดการคุณภาพชีวิตของมนุษย์ ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ เราต้องใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับในการแสวงหาความรู้ตลอดจนแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เพื่อให้ผู้เรียนนะครับสามารถนำความรู้ไปใช้ในการแสวงหาความรู้ และค้นหาคำตอบของปัญหา เพื่อให้ผู้เรียนมีความก้าวหน้าทันต่อสังคมที่เปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน และการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อีกทั้งผู้เรียนจะต้องมีความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นอย่างยิ่ง โดยการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้ประสบผลสำเร็จได้นั้น ครูผู้สอนจะต้องใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้โดยคำนึงถึงหลักการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล การพัฒนาทางด้านสมอง เน้นคุณธรรมและจริยธรรม ค่านิยม อันพึงประสงค์นะครับ ในการจัดการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ เนื้อหาหลักสูตรในการสอนทั้งกลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ มีการปรับปรุงเนื้อหาการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับการดำรงชีวิตของมนุษย์มากยิ่งขึ้น ทั้งทางตรงและทางอ้อม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพืช เรื่องของสัตว์ เรื่องของสารนะครับ ปัจจุบันนะครับ โดยเนื้อหาที่กระผมนะครับได้นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของนักเรียนได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็คือในเรื่องของประโยชน์ของธาตุนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเรื่องธาตุเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ เป็นเรื่องไกลตัวไม่เข้าใจว่าธาตุคืออะไรทำไมถึงต้องเรียนเรื่องธาตุ และธาตุมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนักเรียนเป็นอย่างมากนะครับ ตื่นขึ้นมานะครับหยิบจับวัตถุทุกอย่างในชีวิตประจำวัน ล้วนแต่เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับธาตุทั้งนั้นนะครับ ซึ่งจากการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมานะครับ ในการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมานะครับ ครูผู้สอนเห็นแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้เรียนเนี่ย มักมองไม่เห็นความสำคัญในเนื้อหา ที่เกี่ยวข้องในตรงนี้นะครับ รวมทั้งอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องของเรื่องไกลตัวนะครับ เรื่องไกลตัว เนื้อหาสาระที่มันเยอะนะครับ น่าเบื่อหน่ายนะครับ เข้าใจยากนะครับ แล้วไม่สามารถเอื้อมถึงได้นะครับ ครูผู้สอนเองนะครับในฐานะ ผู้ที่จัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะครับ ก็เลยหยิบยกเอาเรื่องของธาตุและประโยชน์ของธาตุเนี่ยเอามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนนะครับ มีความรู้ความสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับ โดยการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้จะเป็นการสอนแบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ พัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้เต็มที่นะครับ ซึ่งแนวทางนะครับที่ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ก็จะยึดในเรื่องของการใช้ Active Learning เป็นหลักนะครับ โดยบูรณาการในทุกๆ ขั้นตอนของการจัดการเรียนการสอนนะครับ เริ่มตั้งแต่ขั้นแรกก็คือขั้นตอนของการทบทวนความรู้นะครับ จากวิดีโอที่ท่านคณะกรรมการได้รับชมไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าการทบทวนความรู้เก่าของผู้เรียนนะครับ เราเปลี่ยนหลักการนะครับ เราเปลี่ยนวิธีการนะครับ จากการที่ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบทดสอบนะครับ ที่เราเคยทำกันในปัจจุบันเออในอดีตนะครับ เอาปัจจุบันนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนรูปแบบนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีนะครับ จะเห็นได้ว่าเด็กทุกวันนี้นะครับ ก็มีโทรศัพท์มือถือกันทุกคนนะครับ มีโทรศัพท์มือถือกันทุกคนแน่นอน ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ตรงนี้น่าจะสามารถเอามาใช้ประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอนได้นะครับ ก็เลยไปสืบค้นนะครับ จนไปค้นพบกับแอปพลิเคชันหนึ่งที่รู้สึกว่ามันง่ายนะครับ แล้วก็เด็กสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับ ก็คือในเรื่องของแอปพลิเคชัน Kahoot นะครับ ซึ่ง นักเรียนนะครับจะได้ใช้ การตอบคำถามทบทวนความรู้เดิมที่ผ่านมานะครับ นอกจากนักเรียนจะได้ทบทวนความรู้แล้วนะครับ นักเรียนยังจะมีความสนุกเพลิดเพลินนะครับ ได้แข่งขันกันนะครับ เนื่องจากการตอบคำถามแต่ละครั้งนะครับ จะมีการจัด ranking นะครับ คะแนนของผู้ ตอบคำถามนะครับ จัดลำดับขึ้นมานะครับ โดยที่ครูเองก็จะไม่ให้นักเรียนได้ใช้ชื่อตัวเองจริงๆ ให้ใช้นามแฝงไปก่อนนะครับ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมาอย่างที่ในวิดีทัศน์ได้เห็นก็จะเห็นได้ว่านักเรียนก็มีความสนุกมีความตื่นเต้นนะครับ ที่จะได้ลองทำนะครับ และผลที่ออกมานักเรียนก็ให้ผลการตอบรับที่ดีนะครับ พอถึงขั้นตอนของการจัดการเรียนการสอนในขั้นที่ขั้นให้ความรู้นะครับ ก็ได้เปลี่ยนรูปแบบนะครับ จากครูที่เป็น center ในการอธิบายความรู้นะครับ ก็ให้นักเรียนเป็นคนได้ได้สืบค้นหาความรู้ได้เองนะครับ ในเรื่องของการใช้ธาตุอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ โดยคุณครูนะครับจะกำหนดธาตุขึ้นมาให้นะครับ ซึ่งมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบแปดธาตุนั่นแหละนะครับ เราก็เลือกเฉพาะธาตุที่พบเห็นได้ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนได้จับสลากขึ้นมาเลือกนะครับ โดยใช้กลุ่มละประมาณสี่ธาตุนะครับ แล้วให้นักเรียนใช้โทรศัพท์นะครับ ในการสืบค้นข้อมูลนะครับ ว่าธาตุแต่ละธาตุที่นำมาเนี่ยใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างนะครับ ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้าง รวมไปถึงอาจเสริมความรู้ในเรื่องของว่าเลขอะตอมอยู่หมู่ไหนนะครับ และอยู่จัดอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีมาใช้ในการเสริมสร้างความรู้ให้กับผู้เรียน โดยที่ผู้เรียนเนี่ยสามารถค้นหาความรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับ ฝึกการใช้เทคโนโลยีมีประโยชน์นั่นเองนะครับ หลังจากที่ค้นหาความรู้เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็จะ นำความรู้ที่ได้เนี่ยมาวิเคราะห์มาสังเคราะห์กันภายในกลุ่มนะครับนำความรู้ที่ได้มาวิเคราะห์สังเคราะห์กันภายในกลุ่ม แล้วก็สรุปผลความรู้ออกมานะครับ ไปให้เป็นแนวทางเดียวกันภายในกลุ่มนะครับ ฝึกการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับ ฝึกกระบวนการทำงานเป็นทีม นักเรียนจะได้คุยกันว่าเอ๊ะแบบนี้ได้ไหมแบบนี้ใช่หรือไม่ใช่นะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนได้นำเสนอผลงานของตัวเองนะครับ ผ่านการออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับ ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับ โดยผ่านกระดาษโฟลว์ชาร์ตนะครับน่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการนำเสนอในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าเป็นการฝึกให้ผู้เรียนนะครับ ได้กล้าแสดงออก ออกมานำเสนองานของตัวเองนะครับ ได้ลงมือตกแต่งวาดภาพโดยที่ครูไม่ได้จำกัดสิทธิ์เลยว่าต้องวาดแบบนี้วาดแบบไหนวาดแบบไหนไม่จำเป็นนะครับ นักเรียนอยากออกแบบแบบไหนให้เขาทำแบบนั้นนะครับ เพื่อครูจะได้ดูว่าเขามีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องจริงหรือเปล่านะครับ ในระหว่างการนำเสนองานของนักเรียนครูเองก็นะครับก็ทดสอบก็ตรวจสอบด้วยว่านักเรียนเข้าใจถูกไหมก็ยังมีบางส่วนที่ยังเข้าใจผิดนะครับ ครูก็ได้เสริมความรู้เข้าไปนะครับ แล้วก็ตอนสุดท้ายนะครับ เป็นกระบวนการ Active Learning อย่างจริงๆนะครับ ก็คือการทบทวนเป็นการเรียกว่าอะไร เป็นการทดสอบความรู้ของนักเรียนในตอนสุดท้ายนะครับ โดยใช้กิจกรรม ตอบไวได้แต้มนะครับ อย่างที่เห็นนั่นก็คือจะให้นักเรียนนั่งล้อมเป็นวงกลม และคุณครูก็จะทำ กระดาษธาตุไว้แต่ละธาตุไว้รวมกลุ่มกันไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ครูมีหน้าที่ในการบอกนะครับว่าธาตุไหนใช้ประโยชน์อย่างไร แล้วให้นักเรียนหาเองว่าสิ่งนั้นคือธาตุไหนนะครับ ประโยชน์นั้นคือของธาตุไหน นักเรียนที่มีความรู้หรือเข้าใจแล้วก็จะสามารถวิเคราะห์ก่อนว่าเอ๊ะมันคือธาตุไหน พอตอบได้ว่าเป็นธาตุนี้ปุ๊บก็จะมองหา ก็จะเล็งแล้วก็ไปหยิบเอาธาตุนั้นขึ้นมา ซึ่งใครที่ตอบได้เร็วที่สุดก็จะได้คะแนนตรงนี้ไปนะครับ ซึ่งแผนการเรียนรู้ดังกล่าวนะครับ ก่อนที่จะนำมาใช้ก็มีการร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในกิจกรรมของการของ พี แอล ซี ของโรงเรียนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งนะครับเป็น ให้เพื่อร่วมกันนะครับตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหา จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับที่เป็นเป้าหมายในการพัฒนาดูสื่อและการจัดการเรียนรู้พร้อมทั้งรับข้อเสนอแนะจากคณะครูและท่านผู้อำนวยการรวมทั้งกลุ่ม พี แอล ซี นะครับที่เกิดจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเพื่อนำผลเหล่านั้นมาปรับปรุงแก้ไขนะครับให้สามารถนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้จริงนะครับและให้สามารถพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเน้นมากเลยคือการให้ผู้เรียนนะครับสามารถนำความรู้ที่ได้นี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ